ครม.ก็มีการอนุมัติงบประมาณครับเพื่อที่จะเดินหน้าโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย นะครับผ่านมาตรการต่างๆครับ นี่แหละครับ อนุมัติงบถึง สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านบาทเลยทีเดียวเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกับท่านผู้ชมครับนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งตอนนี้จริงๆก็มีอยู่ประมาณ สิบสาม ล้านคนเศษๆเลยนะครับนี่แหละครับวงเงินก้อนแรกนะจาก สองหมื่น กว่าล้านนี่ประมาณ สองพัน ล้านเนี่ยนะครับมาเยียวยาในส่วนของค่าไฟค่าน้ำประปาก่อน นะครับเพราะว่าทุกคน จะยากดีมีจนจะรวยล้นฟ้าหรือจะมีบ้านเล็กยังไงก็ตามฮะต้องใช้ไฟต้องใช้น้ำนี่ นะครับในส่วนค่าไฟ ก็ยังคงเดินหน้ามาตรการช่วยเหลือนะบรรเทาเรื่องค่าไฟฟ้าเนี่ยนะครับถ้าใช้ไฟไม่เกินห้าสิบหน่วยต่อเดือนติดต่อกันสามเดือนก็ฟรี ใช้น้อยมากนะ <laughs> นะครับ บ้านผมนี่ทำไม่ได้ทำไม่ได้นะครับคือถ้าใคร มีแอร์ใช้ไม่ได้แล้วเนี่ยห้าสิบหน่วยนี่คือต้องใช้น้อยจริงๆเนี่ยต้องใช้ประหยัดจริงๆเป็นผู้มีรายได้น้อยจริงๆนะครับถัดมาคือถ้าใช้เกิน นะครับเกินห้าสิบหน่วยแต่ก็ให้สิทธิ์วงเงินเดือนละสามร้อยสิบห้าบาท เนี่ยถ้าไม่เกินในวงเงินนี้ก็เหมือนใช้ฟรีนั่นแหละนะฮะสามร้อยสิบห้าบาทแต่ถ้าเกินสามร้อยสิบห้าก็จ่ายเองเนี่ยครับนี่คือส่วนค่าไฟนะครับซึ่ง มีประชาชนที่นะครับได้รับประโยชน์เนี่ยประมาณหนึ่งล้านเก้าแสนครัวเรือนนะโอ้เยอะมากนะ ก็ถือว่าผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยส่วนใหญ่ ก็ได้ใช้สิทธิ์ตรงนี้ ส่วนค่าน้ำ สนับสนุนร้อยบาทต่อเดือน นะครับแต่ถ้าใช้เกินร้อยแต่ไม่เกินสามร้อยสิบห้านี่นะครับก็ช่วยเหลือนะครับสามร้อยสิบห้าแต่ถ้าเกินสามร้อยสิบห้าก็ชำระเองนี่นะครับถ้าใช้เกินร้อยแต่ไม่เกินสามร้อยสิบห้าก็จ่ายเฉพาะส่วนต่างที่เกินนะนะครับแต่ถ้าเกินสามร้อยสิบห้านี่จ่ายเองทั้งหมดเลยนี่ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือล่ะแต่นะครับก็ยังส่งเสริมให้ใช้แบบประหยัด ไม่ใช่บอกโอ้ นะครับอย่างน้อยก็ช่วยมาแล้วสามร้อยกว่าบาทใช้เต็มที่เลยก็คงจะไม่ใช่เพราะอย่างไรก็ตามก็เป็นมาตรการที่มาช่วยเหลือ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าผู้ที่มีรายได้น้อยนั่นเองนะครับ ดูมาตรการต่อไปครับนี่ วงเงินเนี่ยนะครับ ตรงนี้ดูจะเยอะที่สุดเลยนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าล้าน นะครับก็เป็นการมาสนับสนุนเรื่องค่าซื้อของอุปโภคบริโภค สินค้าเครื่องใช้ที่จำเป็นนะครับ ถ้ามีรายได้ สามหมื่น ถึง หนึ่งแสน รับไปเดือนละสองร้อยบาท นะครับแต่ถ้ามีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทต่อปีก็รับไปเดือนละสามร้อยบาทอันนี้เป็นเรียกว่ามาตรการ เริ่มแรกเริ่มเลยที่ช่วยเหลือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ตั้งแต่ลงทะเบียนครั้งแรก นะครับถ้าจำกันได้ในหลายปีก่อนเนี่ยพอใครได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐพอปีแรกเนี่ยก็จะไปซื้อของที่ร้านธงฟ้าใช้วงเงินนี่แหละ แรกๆก็ยังสับสนกันอยู่ ว่าใช้ครั้งเดียวหมดเลยไหมหรือว่าค่อยๆใช้ก็ได้ เนี่ยแรกๆยังสับสนกันอยู่เลยนี่นะครับนี่ก็ยังสานต่อนะก็ยังได้อยู่นอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของ นะครับสนับสนุนค่าก๊าซหุงต้ม ห้าสิบห้าบาทต่อคนต่อสามเดือน นะครับเพราะถังหนึ่งก็ใช้ได้ สองถึงสาม เดือนละนะครับคือก็คงจะไม่มีถังแก๊สที่ไหนนะ <laughs> ถังละห้าสิบห้าช่วยส่วนหนึ่งช่วยส่วนหนึ่ง นะครับเมื่อวานผมไปเติมแก๊สถังเล็กๆนะลูกละเจ็ดกิโลเนี่ยก็สามร้อยกว่าบาทเออสามร้อยกว่าบาทนะครับก็ช่วยส่วนหนึ่งช่วยส่วนหนึ่งนะครับเอาไว้พอแบบ ลดภาระค่าแก๊สไปได้หน่อยนะครับถ้าไม่มีอะไรทานก็จะได้ ทอดไข่ดาวไข่เจียวได้นะอ่านี่ครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายการเดินทางนะรถไฟรถเมล์รถไฟฟ้าเนี่ยห้าร้อยบาทต่อคนต่อเดือน นะครับนอกจากนี้ยังมีเงินในส่วนคนพิการอีก หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือนนะครับนี่ เป็นมาตรการช่วยเหลือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับวงเงินตรงนี้ จะมากหน่อย หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยสิบห้า ล้านบาทเลยเห็นไหมครับนี่ ดูกันต่อครับท่านผู้ชมครับ มาตรการต่อมานะครับนี่ก็กันวงเงินไว้ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กว่าล้านบาท สำหรับการลงทะเบียน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ นะครับแต่ต้องขออนุญาตเนี่ยเรียกว่าบัตรคนจนก็ได้นะครับเพราะว่าเวลาไป search ข้อมูลใน Google ใน YouTube เนี่ยส่วนใหญ่คนจะพิมพ์คำว่าบัตรคนจน แต่ชื่อเป็นทางการคือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่แหละนะครับก็จะมีการลงทะเบียนรอบใหม่สำหรับรอบเก็บตกด้วยนะครับซึ่งเดิมเนี่ย เขาบอกว่าจะลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดนะนี่เดี๋ยวก็ดูรายละเอียดกันก็เชื่อว่าอีก สัปดาห์สองสัปดาห์นี่แหละรายละเอียดก็คงจะออกมานะครับเพราะว่า ต้องยอมรับว่าการลงทะเบียนหลังสุดของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่ย้อนไปประมาณ สองถึงสาม ปี ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะครับบางคนเนี่ย สามปีก่อนยังไม่เข้าเงื่อนไขยังมีรายได้เกิน หนึ่งแสน แต่ตอนนี้โอ้โห เจอโควิดโดยเฉพาะกลุ่มคนที่เกี่ยวกับเรื่องอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยเออผมว่าน่าจะได้รับผลกระทบเยอะ ดีไม่ดีบางคนบอกโอ้รายได้ทั้งปีนี่ไม่ถึงแสนเพราะฉะนั้นเข้าเงื่อนไขผู้ที่จะมีสิทธิ์ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพราะฉะนั้นก็จะลงทะเบียน รอบใหม่ บางส่วนสามปีก่อนอาจจะไม่ค่อยมี มาแต่ช่วงหลังปรากฏว่าขายออนไลน์ ได้เดือนเป็นแสนอย่างเงี้ยอ่าเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่เข้าเงื่อนไขก็ได้ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็จะมีการลงทะเบียนรอบใหม่ เพื่อจะเก็บตกเขาบอกว่าจะมีคนที่จริงๆน่าจะเข้าเงื่อนไขประมาณ สองถึงสาม ล้านคน คนจนจริงๆผู้มีรายได้น้อยจริงๆจะได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐ แล้วก็นี่ครับ กันวงเงินไว้เลย ประมาณ สี่พันห้าร้อย กว่าล้านบาท สำหรับรองรับจำนวนผู้ที่จะถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จะเพิ่มมากขึ้น ปัจจุบันมีประมาณ สิบสาม ล้านคน คือคาดการณ์ว่า ถ้าเปิดรอบใหม่เนี่ยเกิน สิบสาม ล้านแน่ เพราะฉะนั้นก็ตั้งวงเงินไว้เลย นะจะได้ช่วยเหลือเพิ่มเติม ทั้งในส่วนเงินเยียวยาค่าน้ำค่าไฟ นะวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเดือนละสองร้อยเดือนละสามร้อยก็กันไว้เลย ในส่วนที่จะมีคนที่ถือบัตรเพิ่มจำนวนขึ้นแน่นอน เชื่อว่าแน่นอน เกิน สิบสาม ล้านแน่รอบนี้สำหรับผู้มีรายได้น้อย